สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวัดหาขาไดโอด ว่าขาไหนคือขา P ขา N หรือว่าขั้วบวกขั้วลบนะคะ P คือบวก N คือลบ คูณหนึ่งกันก่อนค่ะ แล้วก็ทำการวัดนะคะ สายสีแดงคือขั้วบวก สายสีดำคือขั้วลบ อันนี้เป็นไดโอดเปล่งแสงนะคะ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานแสง ถ้าขึ้นแบบนี้คือถูกขั้วแล้วนะคะ คือขานี้คือขั้วบวก ขานี้คือขั้วลบ มันก็จะเปล่งแสงขึ้นมา ตัวนี้ตัวที่สองนะคะ Schottky Barrier Diode ตัวนี้มันจะป้องกันวงจรควบคุมจากการใช้ขั้วกลับด้านที่ input ตัวนี้มันจะไม่มีแสงไฟนะคะ แต่ถ้าเราวัดแล้วถูกขั้วเข็มมันจะขึ้น แบบนี้นะคะ ก็คือขานี้คือ P ขั้วบวก ขานี้คือ N ลบ ตัวที่สามนะคะ ตัวนี้เป็น Vintage Germanium Diode เราก็ทำการวัดนะคะ ถ้าวัดแล้วเข็มไม่ขึ้นก็แปลว่ามันผิดขั้วนะคะ เราก็ทำการสลับขั้วแล้ววัดใหม่ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าเข็มขึ้นนะคะ แสดงว่าขานี้คือขั้วลบ ขานี้คือขั้วบวกนะคะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะคะ Silicon Rectifier Diode ตัวนี้เป็นฉนวนไฟฟ้านะคะ เพื่อให้สามารถนำกระแสไฟฟ้าไปใช้ได้ในงานน้อย ทำการวัดเลยนะคะ เราจะเห็นว่าเข็มยังไม่ขึ้นนะคะ ให้เราทำการสลับ พอสลับแล้วมันขึ้นนะคะ สรุปได้ว่า ขานี้คือขั้วบวก ขานี้คือขั้วลบ จบไปแล้วนะคะสำหรับการหาขาของไดโอดว่าขาไหนเป็นขั้วบวก ขาไหนเป็นขั้วลบ ขอบคุณค่ะ